สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีแก้มือถือ iPhone ชาร์จได้ไม่เต็มร้อยนะครับ มันจะค้างอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลา อันดับแรกนะครับ เข้าตรงการตั้งค่าครับ เสร็จแล้วนะครับ เลื่อนลงมาครับ หาคำว่า แบตเตอรี่ครับ ต่อไปนะครับ เราเข้าตรงสุขภาพแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะเห็นเมนูการชาร์จเพื่อถนอมแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นสีเขียวเปิดไว้นะครับ ให้เรากดเลื่อนปิดนะครับ แล้วก็เลือกว่าจะปิดจนถึงวันพรุ่งนี้ หรือว่าปิดใช้ไปเลยก็ได้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ มือถือของท่านก็จะสามารถชาร์จแบตได้เต็มร้อยเหมือนเดิมนะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ